โอเค คราวนี้เรามาดูโหมด บูล้างผลาญ โหมดบูล้างผลาญก็คือว่า ก็จะเป็นแมกกาซีน สามสิบ นัด แล้วก็มีมันจะมีช่องใสๆ ถ้าใส่กระสุนลงไปเห็นไหมครับ เราจะเห็นกระสุนด้วยตาเปล่า ก็ยังดู แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเหลือกี่นัดนะ แต่เราก็พอจะมองเห็นว่า เออ โอเค มีกระสุนอยู่ ประมาณนั้น อันนี้ผมก็จะซื้อมาสองแบบ เป็นสีกากี แล้วก็เป็นสีดำ ส่วนไอ้ตัวนี้คือ โคตรพ่อโคตรแม่บูล้างผลาญเลย เพราะน้องสั่งให้น้องแล้วน้องเขาสั่งผิด เขาไปสั่งเป็นแบบแมกกาซีนใส่สี่สิบนัด โอ้ย นี่เลย ออกรบเลยเนี่ยตัวเนี้ย ไม่รู้จะเอามาทำไม <laughs> แต่ก็โอเค ไหนๆก็สั่งมาแล้ว แต่ตัวเนี้ยก็คือบรรจุได้สี่สิบนัดครับผม